แฟร์ๆนะเมื่อบิ๊กโจ๊กชักธงรบกตรผู้ทรงคุณวุฒิ ไปยื่นฟ้องหมิ่นประมาทพลตำรวจเอกวินัย ทองสองดังนั้นเราจะไปกันที่
พลตำรวจเอกวินัย ทองสองค่ะเป็นอดีตรองผบตรนะคะและเป็นกตรผู้ทรงคุณวุฒิด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับท่านรองฮะ
ครับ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 สวัสดีครับคุณดนัยครับ
ค่ะ
ครับครับท่านรองย้อนไปย้อนมานะปรากฏว่าบิ๊กโจ๊กไปอ้างอิงคำให้สัมภาษณ์ของท่านรอง ที่ให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ห้าเมษายนนั่นนะครับ ดังนั้นดังนั้นจึงอยากจะเท้าความย้อนกลับไปเมื่อวันที่ห้าเมษายนสักนิดสิครับว่าการแถลงข่าวในครั้งนั้นในวันนั้นนั่นนะครับที่ระบุว่า บิ๊กโจ๊กเนี่ยมีเหตุอันควรเชื่อได้ว่าพัวพันกับเว็บพนันเนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรและเป็นการแถลงในนามคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงหรือไม่ครับครั้งนั้นครับ
อ่าอย่างนี้คุณดนัยผมขออนุญาตเรียนนะ
ครับ
คือ เอ่อ สิ่งที่ผมแถลงข่าวเนี่ยผมไปแถลงข่าวคือคณะกรรมการมอบหมายให้ผมนะได้ทำหน้าที่แถลงข่าวนะครับ
ครับ
ค่ะได้รับมอบหมายอืม
ครับก็เอ่อคือได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เพราะว่า คือ เกิดเหตุที่เกิดความเสื่อมเสียให้กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติโดยเอ่อบังคับบัญชาระดับสูง
ครับ
ของสำนักงานตำรวจแห่งชาติไม่ว่าจะเป็นผบตรรองผบตรความขัดแย้ง
ค่ะ
นะครับท่านท่านทางท่านนายกเนี่ยก็ได้
ครับ
แต่งตั้งให้ผมไป ผมและคณะกรรมการไปทำหน้าที่ตรวจสอบหาข้อเท็จจริงข้อกฎหมายว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ
ครับ
ซึ่งทางคณะกรรมการเนี่ย ดำเนินการไปอย่างไรเนี่ยเราก็ต้องแจ้งให้ ผู้สั่งตั้ง คณะกรรมการเนี่ยได้รับทราบและนอกจากนั้นเนี่ย
ครับ
เราก็ต้องแจ้งให้พี่น้องประชาชนเนี่ยซึ่ง เขาเรียกเป็นผู้ที่เสียภาษี
ครับ
มาให้พวกเรา ให้ตำรวจเนี่ยจึงสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยไม่ใช่ของตำรวจเป็นของประชาชน
ครับ
เราก็ต้องแจ้งให้เจ้าของ เงินที่เขาจ้างเรามาทำงานเนี่ยได้รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นในสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ครับ
นะครับครับ
ครับครับสรุปนะครับ
เพราะนั้นการที่เราเราไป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 แถลงถึงความคืบหน้าแรงต่างก็เป็นหน้าที่ที่เราต้องต้องดำเนินการ
ครับ
นะครับ
ครับครับชัดเจนนะครับว่าการแถลงของท่านรองเมื่อวันที่ห้า
ครับ
ห้าเมษา
เมษายนเป็นการแถลงโดยได้รับการมอบหมายจากคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงชุดที่ท่านนายกแต่งตั้งขึ้นมานะครับ
ครับ
โอเค
ครับ
อย่างที่สองนะครับสาระที่แถลงในวันนั้นเหมือนฟันธงว่า บิ๊กโจ๊ก
คือคือวันนั้นครับ
มีความผิดตามข้อกล่าวหา
ค่ะ
คือเราเนี่ยเห็นเห็นพ้องกับที่ศาลออกหมายจับนะครับแล้ว ไอ้คำให้สัมภาษณ์ต่อจากนั้นเนี่ยผมก็ยังให้สัมภาษณ์ว่าการที่ถูกกล่าวหาก็ยังไม่ได้เป็นผู้กระทำผิดยังเป็นสิทธิ์ของผู้ต้องหาที่ไปจะไปต่อสู้ในกระบวนการยุติธรรม
ครับ
อันเนี้ยมันผมให้สัมภาษณ์ต่อไปครับ
ครับครับครับ
ครับ
ถ้าเราย้อนความวันนั้นท่านรองย้ำว่าคณะกรรมการเห็นพ้องตามที่ศาลอาญา ออกหมายจับถูกต้องไหมฮะ
ครับถูกถูกต้องครับ
โอเคแต่คราวนี้แต่คราวนี้ บิ๊กโจ๊กแกก็ต่อสู้แกก็บอกว่าการถูกออกหมายจับสืบเนื่องจากแกขัดขืนฝ่าฝืนหมายเรียกไม่ใช่เพราะแกมีความผิดแล้วจริงๆ
คือ คุณดนัยฮะผมต้องขอบคุณท่านรองสุรเชษฐ์เลยที่ฟ้องร้องผม
ครับ
ในฐานะหมิ่นประมาท
ครับ
มันจะทำให้ผมเนี่ยมีช่องทางที่จะนำข้อเท็จจริงนำพยานหลักฐานที่ที่ที่ผมได้รับรู้รับทราบเนี่ยมาแจ้งให้สาธารณชนได้รับทราบ
ครับ
ครับคือผมก็อึดอัด
ครับ
เพราะอะไรเอ่อที่ในขณะเนี้ย หลังจากเกิดเหตุเนี่ยท่านจะเห็นนะครับว่า หลังจากเกิดเหตุมาเนี่ย เราพูดกันแต่เพียงเรื่องเทคนิคทางกฎหมายว่า
ครับ
มีอำนาจอะไรอย่างนั้นฟ้องร้องปิดปากคน นะครับ
ครับ
เราไม่เคยพูดกันถึงเรื่อง ผิดหรือถูก
ครับ
ทำผิดกฎหมายหรือทำถูกกฎหมาย
อืม
ไม่พูดถึงดีหรือชั่ว ทำดีทำชั่วคนดีคนชั่วไม่พูดถึงเรื่อง ตำรวจอาชีพหรือมาอาศัยอาชีพตำรวจ
ครับ
ไม่พูดถึงเรื่องคุณธรรมจริยธรรมการเป็นผู้นำหน่วยการต้องทำตัวเป็นแบบอย่าง กับสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราไม่เคยพูดกันถึงเรื่องพวกนี้เลย
ครับ
ครับ
อืมอืมเห็นด้วยเห็นด้วย
เขามาฟ้องผม
ฮะ
ก็จะเป็นช่องทางที่ผมเนี่ยจะเอาสิ่งที่ผมรู้
ครับ
พยานหลักฐานที่อยู่ในมือผม
ครับ
ไปชี้แจงแสดงเหตุผลให้ทางศาลได้รับฟังว่าสิ่งที่ผมพูดกับสิ่งที่ผมรู้เนี่ยสิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันนิดเดียวแต่สิ่งที่ผมรู้เนี่ยอธิบายกันเป็นวัน
ครับ ครับ
ครับแล้วเมื่อฟังแล้วเนี่ย
อืม
แล้วได้เห็นพยานหลักฐานแล้วเนี่ย ไม่ต้องเอานักกฎหมายเลย
ครับ
สาธารณชนคนทั่วไปเนี่ยเห็นปุ๊บก็จะชี้ผิดชี้ถูกว่าทำผิดกฎหมายหรือทำถูกกฎหมาย
ครับ
ดีชั่วทำดีทำชั่วหรือคนดีคนชั่ว
ครับ
หรือเหมาะสมจะเป็นผู้บังคับบัญชาระดับสูงของสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือไม่
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผมผมผมต้องขอบคุณเลย
ครับ
นะ
ค่ะ
ผมจะได้ทำหน้าที่ของผมอีกหน้าที่หนึ่งคือคือการชี้ผิดชี้ถูกและสามารถนำพยานหลักฐานมาเพราะว่าผมต้องนำเรื่องพวกนี้มาเพื่อปกป้องสิทธิของผมที่ถูกฟ้องว่าหมิ่นประมาทเพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้ผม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 ยินดีและขอบคุณด้วยที่ที่ที่ให้โอกาสให้ผมได้มา
ครับ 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 ครับ
มาทำ
ครับครับ
สามารถที่จะเอาพยานหลักฐาน คุณดนัยเชื่อผมไหมสิ่งที่ผมมีอยู่ในมือเนี่ยมันเป็นพยานทางนิติวิทยาศาสตร์
ครับ ครับ
เส้นทางการเงินรูปภาพ สิ่งพวกนี้เนี่ยจะไปตรวจกี่ครั้งอะไรครับมันก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้
ถูกต้อง
รูปภาพก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้
ถูกต้อง
นะครับ
ถูกต้อง ถูกต้อง สรุปก็คือถูกฟ้องครั้งนี้ก็ดี
ครับครับ
จะได้หยิบฉวยเอาข้อเท็จจริงที่ปรากฏ
มาเปิด
จากการตรวจสอบนำไปเสนอต่อศาลและก็นำไปเสนอต่อสาธารณะประมาณนั้น
ใช่ใช่
ถูกไหมฮะถูกไหม
เพราะเพราะเพราะสิ่งที่ผมจะต้อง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 ไปต่อสู้ทำมาฟ้องผม
โอเค นอกเหนือจากข้อมูลทางฝั่งของบิ๊กโจ๊ก คณะกรรมการยังไปเจอข้อมูลทางฝั่งของบิ๊กต่อด้วยใช่ไหมครับ
คือคือผมขออนุญาตนะคือคือในขณะเนี้ย สิ่งที่คณะกรรมการสรุปไปเนี่ยทางทางทาง เราเสนอท่านนายกแล้วก็ท่านรองวิษณุท่านออกมาชี้แจงไปแล้วแล้วก็เราก็ไม่อยากจะมาพูดถึงเรื่องพวกนี้ เพราะอะไรการพูดไปพูดมาเนี่ยมันก็อย่างนี้พอพูดไปเดี๋ยวก็ถูกฟ้อง
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่
ครับ
ผมยืนยันกับทางคุณดนัยได้ว่าคณะกรรมการเนี่ยไม่ได้เข้าข้างใคร
ครับ
ไม่ได้ไปช่วยเหลือใครเราทำตรงไปตรงมานะครับ
ครับ ครับ ครับ
เรื่องทั้งหมดนี้เนี่ยมันอยู่ในกระบวนการยุติธรรมทั้งหมดแล้วไม่ว่าจะเป็นกล่าวหาท่านปปต่อตับหรือท่านรองสุรเชษฐ์เนี่ยมันอยู่ในปปชอยู่ในชั้นพนักงานสอบสวนทางเราก็
ครับ ครับ
ไม่สามารถที่ไปชี้ผิดชี้ถูกหรือไปอะไรเออเขาเรียกในกระบวนการ ยุติธรรมได้ นะครับแต่สิ่งสิ่งที่ผมรู้และสิ่งที่ผมมีอยู่ในอยู่อยู่ในกำมือเนี่ย คือสิ่งที่ ที่มันสามารถพิสูจน์ได้ว่าใครที่จะทำผิดหรือไม่ทำผิด ท่านรองสุรเชษฐ์ฟ้องผมผมก็ใช้สิทธิ์ในการที่ผมจะต้องไปปกปกป้องสิทธิ ชื่อเสียงผมนะครับว่าเฮ้ยที่สิ่งที่ผมพูดน่ะมันนิดเดียวเอง จริงๆมันมีมากกว่านี้เยอะ
โอเค
นะแล้วมันเป็นเส้นทางทางนิติวิทยาศาสตร์
ดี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 สังคมจะได้รู้ด้วย ดีครับดีครับสังคมจะได้รู้ด้วยแต่ในฐานะที่เป็นหนึ่งในคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับเมื่อเปิดข้อมูลทางฝั่งของบิ๊กโจ๊กก็น่าจะเปิดข้อมูลทางฝั่งบิ๊กต่อให้สังคมได้รู้ในคราวเดียวกันไปด้วยก็ดีนะครับท่านรองครับ
ครับ ถ้าอยู่ในศาลเนี่ยผมผมทำเลยถ้ามีมีอะไรมาฟ้องเนี่ยนะ
ครับ
ในขณะนี้ผมให้สัมภาษณ์ไปนิดเดียวเขายังฟ้องผมเลย
ครับ
นะครับ
ค่ะ
เออก็ดีเลยมันเป็นช่องทางเนี่ยที่ผมจะเอาพยานหลักฐานพวกนี้ไปพูดในในในศาลเนี่ยเพื่อให้สาธารณชนได้รู้รู้เลยว่าใครดีใครชั่ว
ครับ เอางี้ผมถามแบบตรงประเด็นเลยดีกว่าท่านรองสรุปข้อมูลที่เราเจอเนี่ยเจอทั้งทางฝั่งของบิ๊ก บิ๊กโจ๊กขณะเดียวกันก็เจอข้อมูลทั้งทางฝั่งของบิ๊กต่อด้วยใช่ไหมครับเจอทั้งคู่เลยใช่ไหมฮะ
ผมขออนุญาตตอบอย่างนี้ก็แล้วกันนะว่าเราเนี่ยไม่ไม่ไม่ได้ช่วยใครแล้วก็ไม่ไม่ได้คิดจะทำร้ายใคร
ครับ
นะครับ เราตรงไปตรงมานะครับ
ครับ
ไม่ว่าถ้ารองสุท่านฟ้องผมเนี่ย มันก็เป็นสิทธิ์ของผมที่ผมจะออกไปไปปกป้องชื่อเสียงผม
ครับ ครับ ครับ
ครับ
ครับ ครับ เข้าใจ เข้าใจ เมื่อวันที่ ห้า เมษาเปิดข้อมูลของบิ๊กโจ๊กไปแล้ว เขาก็ เขา เขาก็ฝากมาถามว่า แล้วทำไมไม่เปิดข้อมูลทางฝั่งของบิ๊กต่อด้วยเสมอภาค
คือข้อมูลพวกนี้เนี่ยมันได้ถูกเปิดไปหมดแล้วทั้งสองฝ่ายคือ
อ๋อ โอเคโอเค
อ๋อเปิดไปหมดแล้ว
คือ คือทนายสิทธาหรืออะไรต่างๆนี่ก็เปิดไปหมดแล้วนะครับแล้วเราก็ตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้วมีผลผลข้อเท็จจริงอยู่
ครับ ครับ อ๋อ ครับ ครับ ข้อมูลที่ทนายสิทธา ที่ทนายตั้มเขาเปิดไป คณะกรรมการก็ ก็ได้รับข้อมูลในทำนองเดียวกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือทั้งสองฝ่ายก็มีข้อมูลที่ที่มากล่าวหาอยู่
โอเคเข้าใจละ
แล้วแล้วเราก็ตรวจสอบครับ
เข้าใจละ โอเค โอเค ข้อมูลในมือตั้มกับข้อมูลในมือของคณะกรรมการที่ได้รับเข้ามาก็เป็นข้อมูลชุดเดียวกัน มันก็ชัดเจน ก็ชัดด้วยกันทั้งคู่เนี่ย โอเค เข้าใจแล้วล่ะ แต่คราวนี้ผมแปลกใจอยู่นิดนึงก็คือ เมื่อวันก่อนอาจารย์วิษณุตั้งโต๊ะแถลง อย่างแรกแกก็ออกตัวว่าแกแถลงโดยได้รับการมอบหมาย และแถลงในนามของกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง แกก็ย้ำและเกินแกก็บอกว่ามีหน้าที่ตรวจสอบข้อเท็จจริงประเด็นความขัดแย้งเท่านั้น แต่ฟังไปฟังมา ท่านรองพูดเมื่อสักครู่คล้ายกับว่าบทบาทของคณะกรรมการชุดนี้มันไม่ใช่แค่นั้น มันไม่ใช่แค่อย่างที่อาจารย์วิษณุพูด แต่มันรวมไปจนกระทั่งไปหาข้อเท็จจริงเรื่องไปเรื่องถูกเรื่องผิดด้วยนะ
อืม
จะยังไงฮะเนี่ย
คือคือคืออย่างนี้คุณดนัยเมื่อมีเหตุขัดแย้งแล้วมีการกล่าวหากันทั้งสองฝ่ายเนี่ย
ฮ่าฮ่า ครับ
ถามว่าเขากล่าวหากันเรื่องเรื่องอะไร
อืม
ครับ
เขากล่าวหากันเรื่องว่าอีกคนหนึ่งกระทำผิดกล่าวหาอีกฝั่งกระทำ เราก็ต้องไปตรวจสอบว่าไอ้สิ่งที่เขาพูดเนี่ยความจริงมันคืออะไร
ครับครับอ
อ๋อค่ะ
นะครับ
ื
ค่ะ
มอืมอืม
นะครับ แล้วผมขออนุญาตนิดเดียวบนคุณดนัยนิดเดียวค
ค่ะ
ือเมื่อสองสามวันก่อนเนี่ยที่คุณดนัยเอาชื่อผมว่าผมในฐานะประธานอนุวินัยมี
ครับครับ
ค่ะ
ความเห็นว่ารักษาการออกคำสั่งหนึ่งสามหนึ่งถูกต้อง
ครับ
แล้วผมในฐานะคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงบอกว่าผบ.รักษาการออกคำสั่งไม่ถูกต้องเนี่ย
ครับ ครับ
ผมไม่เคยคณะกรรมการและผมไม่เคยพูดเลยว่าการออกคำสั่งของรักษาในในคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับว่าการออกคำสั่งของรักษาการผบ.ไม่ถูกต้อง
ครับ ครับครับ
ผมไม่รู้ว่าคุณดนัยไปเอามาจากไหน
ครับครับด้วยความเคารพจริงๆไอ้ประเด็นนี้ก็มีคนทักท้วงผมแต่ผมก็ย้อนกลับไปฟังคลิปคำให้สัมภาษณ์ของอาจารย์วิษณุ สองสามครั้งเพื่อให้แน่ใจว่าผมหยิบประเด็นผิดไหมแต่ด้วยความเคารพจริงๆนะผมไม่ได้ตั้งใจที่จะดิสเครดิตหรืออะไรเลยแต่สืบเนื่องมาจากว่าวันนั้นอาจารย์วิษณุแกก็บอกว่าแกแถลงในฐานะที่เป็นตัวแทนของกรรมการตรวจสอบและแกก็ให้สัมภาษณ์ คลุมรวมไปถึงประเด็นคำสั่งให้โจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนด้วย แต่ท่านรองท่านก็คงจะได้ฟังแล้วล่ะไอ้ตรงนั้นเองสังคมจึงไปเข้าใจว่าเอ๊ะมันจะยังไงเนี่ย
เป็นมติกรรมการทั้งสาม
มันเป็น
ใช่
ท่าน
มันมันเป็นมติกรรมการด้วย
คือวันนั้นเนี่ย ขออนุญาตนะคุณดนัยวัน
ค่ะ
ครับครับครับ
นั้นคุณดนัยพูดในทำนองว่าผม คนละสถานะแล้วให้ความเห็นต่างกัน
อืมอืมอืม
จริงๆแล้วไม่ใช่เลยผมไม่เคยพูดเรื่องความ คำสั่งของรักษาการไม่ถูกต้องเลย
ครับครับ
ในคณะกรรมการก็ไม่มี
ครับครับ
ผมในฐานะประธานอนุวินัยเนี่ยผมผมมีความเห็นว่าการที่รักษาการออกคำสั่งตามมาตราหนึ่งสามหนึ่งนั้นถูกต้องตามกฎหมาย
ครับครับ ครับครับ
ค่ะถูกต้อง
มันเป็นมติของ อนุวินัยซึ่งทางกตลส่งเรื่องมาให้ เราในฐานะเหมือนกับผู้ชำนาญด้านวินัยทำการตรวจสอบว่าถูกต้องไม่ถูกต้อง
ครับ ครับ
อนุวินัยเนี่ยมีข้าราชการตำรวจทั้งเกษียณและไม่เกษียณเนี่ยมาเนี่ย เกือบยี่สิบคน
ครับ
ต่างฮะต่างคนต่างให้ความเห็นแล้วเรื่องพวกนี้ผมเนี่ยไปคุมพวกนี้ไม่ได้เขาให้ความเห็นอย่างไรก็ก็ต้องเป็นอย่างนั้น
ครับ ครับ ครับครับดังนั้นดังนั้นดังนั้นก็แก้กันตรงนี้แล้วกันนะครับท่านรองครับก็คือว่า
ครับ ครับ
อนุกตรทางด้านวินัย มีความเห็นเรื่องคำสั่ง ของบิ๊กต่ายจริงๆแต่ในคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงชุดของท่านนายกไม่ได้พูดกันถึงเรื่องคำสั่งของบิ๊กต่ายถูกต้องไหมฮะตามนี้นะ
ถูกต้อง ถูกต้องครับถูกต้องครับขอบคุณครับคุณคุณคุณดนัยคุณแก้ว
โอเคโอเคแก้กันตรงนี้ แก้กันตรงนี้เลยนะครับ
ค่ะ
ครับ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 ขอบคุณครับ
นะครับ เอาละครับ ต้องกราบขอบพระคุณมากครับท่านรอง
ขอบคุณนะคะท่านรองค่ะ
ครับครับ ครับครับ
ค่ะ
ครับครับขอบพระคุณครับขอบพระคุณครับ
ครับ ครับ
พลตำรวจเอกวินัย ทองสองค่ะเป็นกตรผู้ทรงคุณวุฒิด้วย
แต่ก็ต้องเรียนชี้แจงคุณผู้ฟังคุณผู้ชมอีกครั้งนะครับ วันที่อาจารย์วิษณุออกมาแถลง ท่านก็บอกว่าท่านได้รับมอบหมายจากนายก
ค่ะ
และท่านก็ออกมาแถลงแทนคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริง
คณะกรรมการทั้งสามท่าน ก็คือทั้งสามท่านนั่นแหละอืม
ปรากฏว่าวันนั้น คุณผู้ชมคุณผู้ฟังก็ก็คงยังจำได้ใช่ไหมครับ อาจารย์วิษณุแถลงและตอบคำถามรวมไปถึงคำสั่งของบิ๊กต่ายคำสั่งที่ให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อน
ราชการไว้ก่อน
ท่านก็ตอบชัดเจนท่านก็พูดชัดเจน
ว่า
ว่าคำสั่งของบิ๊กต่ายมิชอบ
คำสั่ง ให้ไปดำเนินการให้ถูกต้องซะ
ขอให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติไปดำเนินการให้มันถูกต้องเสีย
ใช่
โดยวิญญูชนโดยสังคมเวลาฟังอาจารย์วิษณุวันนั้น
ก็จะเข้าใจได้เป็นมติทั้งสามท่าน
มันก็เข้าใจอย่างที่ผมเข้าใจนั่นแหละ
ใช่แต่ท่านวินัยได้บอกแล้วว่าเรื่องนี้ท่านไม่เคยแสดงความเห็นนี้ออกมา
ผมก็ไม่ทราบจริงๆแสดงว่าวันนั้นวันนั้นอาจารย์วิษณุไม่ได้แยกแยะไม่ได้ขีดเส้นใต้ไม่ได้ขีดเส้นแบ่งให้สังคมให้สื่อได้เข้าใจท่อนนี้ของใครท่อนนี้ของใครท่อนนี้ของคุณท่อนนี้ของผมท่อนนี้ของคณะกรรมการท่อนนี้ส่วนตัว
ค่ะ ค่ะแต่ท่านวินัยบอกเมื่อสักครู่ถือว่าชัดเจนแล้วนะท่านก็ได้อธิบายแล้วยืนยันชัดเจนว่ามติที่ท่านเห็นชอบเป็นอย่างไรในเรื่องนี้
พูดพูดถึงอาจารย์อาจารย์วิษณุแล้วใช่ไหม
ค่ะ
ช่วงหน้าไปเจออาจารย์วิษณุดีกว่า
อ่ะงั้นพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาตามกันต่อค่ะ